มามาบาดนี้ หลังจากจุดฟืนจุดไฟแล้ว เสร็จบาดนี้อยู่โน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 
No no no
มันจะเข่าตาได้ลูก จะบอกมาจะบอกมามันจะเข่าตาลูกนี่นี่ตามผมไปเล่นบ้านจะไป เห็นคนเด้อเออเออ เออนี่พี่พี่พี่ ฮึบ ผู้ ฮู้ <laughs> ใช้เกือบครั้งเดียว ครั้งหนึ่งรุดเลย ตามมันลูกเด้อ เช็ดเจียวยังเอานิ้ว เจียว
สิเฮ็ดแจ่วแจ่วหยัง แจ่วซีฟู้ดปลาลุงนี่กำลังตำพริก
เออ บอกปลาลูกกินน้ำเด้อ
ปลาลุงมากินน้ำกันเด้อ
อืม
แซ่บน้ำกัน
ลองฝีมือน้องนิวก่อนจักบาทเนาะ แซ่บสำใดพี่น้องเลย นี่ใส่เกลือลูกละ อืม ว้า
ไอ้อิงก็
วเก่งเก่งเก่งตบมือ
กำลัง ทอดหอย
แพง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 พอก่อน
ต้มหอยอยู่เนาะปลาลุงเอ้ย
พอก่อน
นี่กำลังตำหมักพริกกำลังแดกเนาะ
แพงแพง อืม โอ้ตำแหลกไว้เลยลูกอุ้ย เข่าตาเลยเนาะ
จะก้มลาย
อืมไม่กินปลูกละ กินเบิดแล้วบ่
ไม่อยากตัดผม เอาหมักบานเด้อ
อืม เรียบร้อยบาทนี่ แหลกแล้ว แจ่วชีฟูดแจ่วจ้ำ กับหอย
อืม พี่มองนิ้ว
อืม
เฮ้อเฮ้อ
เอาเด้อ
แล้วกูยังได้พื้นไพ่ขึ้นเทิงหมุนมันดิ่นอยู่แล้วมีอะไรก็ยา
อืม
อืม
กูฟืนกูไฟเนาะ
ไปน้ำพอแขกไปดูเอ้ย
พี่เด้อพี่เอ้ย
แซ่บแท้นี่
เอาบานมาเอาบานมาพอแลนมาเลยเฮ้ยมึงเนี่ย
รถได้ว่ารถให้ไว้ไกลแน่น้องดินไกล
เอาบานมาเอาบานมา โอ้คุณ
แม่อินเอามาซิมอีกแน่เด้ออันนึง
อืม แซ่บบ่ลูก
แซ่บ
อืม เฮ้อ
พี่ลึกพี่
อืม เลิกเปลี่ยนคุบไฟพี่น้องเลย ฮึบพูน ไปไปเดินเดินพูน
ลึกน้ำพอแขกเด้อ
แหลกล่ะ
อืมแหลกแล้วบ่
ลึกใส่พอแขกไป
อืมบอกแม่บัดนี่
แม่แดกแล้ว
ลึกใส่พ่อลูกเด้อ
แดกคักแล้วว่าลูก
ยัง
แดกคักเลยเพราะว่าเขาเสียน้ำจิ้มเด้
อืม
เออพุงจะตาเลย
อืม
เอามาที่เมดักบูด
อืม อืม หอมหอมหอม หอม
มาสีชดโดดมา
อืม หอม เอาป่ะ
ครับ
อืม ต้องเก็บไว้ดีเด้อเปลือกมันไปยิ้มกัด
หืม
เหยียบเนี่ยโอ้ย หาถุงใส่รถ หาถุงใส่เปลือกมันไว้
ฮะ
กินโนวินกินเป็นป่ะ
วินกินเป็นบ่วิน
อยู่เลย
อืมโห
เป็นไหม
ใส่กากหอยแล้วลูกเด้อนั่นเด้อ
อืม
มาถุงยางแล้วแม่ใส่กากหอย
เป็นมันยัง
เก็บไว้ดีเด้อถุงกาบหอยเด้อ เอ้ยกินหอยนำกัน
มามามา
อยู่
เห็ดยังอันนี้
บ้านสวน อากาศร้อนๆแต่ว่าอยู่ห่มเย็น
พัดเป็นช่วยๆดิ
ห่มม่วงเย็นเย็นพี่น้องเอ้ย
อืม
อืม
มาพี่ลูกหลานเจ้ากินเป็นบ่ลูกมาพี่มานี่
กินกินกิน
อ่ะสบายดีป่ะลุงเนี่ย สบายสบายดีป่ะลุงเนี่ยโอ้ยมึงแม่เอาให้แม่เอาให้โอ้ตัวอยากกินกระปุ้นบาดนี่อ๋อตะ
อืม กินกินกิน
กิน มาเด้อ
มาพี่น้องเอ้ยกินข้าวกินน้ำนำกันเด้อ
มามาสมบูรณ์เอ้าอย่าเฮ็ดลูกหลานเป็นนะ
จำหอยกันเด้อมาเด้อมาเด้อ
อืม
กินลูกหลานกิน มึงแม่ให้อ่ะ อืม
กินข้าวพี่น้องเอ้ยหิวข้าวละบาดนี้
หันหน้าเข้ามาหาปลาลุงกันดีกว่าเดี๋ยวได้กินในข้างไทยอยู่พี่น้อง
ข้าวหิวข้าวหิวข้าว
อืม
เอ้ย ยามมาพี่ตุ้ย
มันหอม
พี่
อืม
อืม
อืม มามาปลาลุงเอ้ย อ่ะ
อืม แก้แม่เด้อเว้ย
ข้าวเด้อพี่น้องเด้อ
เอาแกะกับตีนออกสิได้สิ
อืมบริยากแก้มันอายได้ไหม
สิ
เนาะนิวบริยากคือหอยแครงเพราะว่า หอยแมงภู่แหละเปิดให้เลยพี่น้องเลยนะ มามาปลาลุงจ้ะ กิน เมี่ยงหอยเนาะพูนเนาะ
อืม
มื้อนี้บ่มีข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเป็นเส้นเพอแทนมื้อนี้
อืม
อืม เป็นไงเนี่ยใช่ปะ
อืม
แพ้
อืม
มาเลยปลาลุง
อืม
มันน่ากินบ่ลูกฮะ อืม อืม
อืม
เด้อมาเด้อกินข้าวกินหน้าเด้อ
อืม
อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ด อืม
ปนกับปูเด้อพี่น้องเด้อ
ใส่ปุ่นกับปู
มาแรงไปหาคุดมาแรง
นี่แหละ อืม แม่นำมาป่นเขียดโม่
อืมไป
ไปปะ
อายัง
ยามเนี่ยมันคนคุดฮอด
พูดถึงว่าเด้
คุด สิคุดไว้บ่ยามเนี่ย คือยามเกี่ยวเขาใหม่นะ เกี่ยวเขาแล้ว
มันดินแข็งเนาะ
แม่จ้อยนั่งเราไปขุดอยู่ไสมาเด้ออย่างน่ะ
ต้องขุดน้ำตามนองตามนั้นได้อยู่
อืม
อืม
เฮ้ยตามลงมัน
อืม
นะ
อืม
หอยกระซ้ำนึงพี่น้องเลย
นี่ เหนือระบาดล่ะ
อืมวินเนอะ พักอันนั้นกันที่ได้บัดนี้หอยกันน่ะ
อืม วินเนอร์ เออกิน มันคิ้วตัวนั้นน่ะ อืม อืมตัวนี้
กินกับหอยกินกับหอย
อืม
อืม
วินเนอร์กระสวนปลาลุงไง
อืม นอนโดนบองเวียนเนี่ย
อืม โดนเติบมันจุยป่ะ
อืมหุน มาจอยอุ้มไปให้กว่าพวกดาว
อืม
มันงอมเท่า
ให้เพิ่นอยู่แล้วไม่ตุ้ยปลาลุงไง
เรามามัน
อือเพราะ
จอยสิพาไปดินเราอ่ะ
เป็นอะไร
แล้วอุ้มมาชงมาจังนอน
เสือเลย เอาเสือเลยบ่ อืมอืม
อืม
อืม
ข้างนี้จะมีความม่วงพี่น้องอ่ะ ย่องความม่วงอยู่ตลอดเลยค่ะ
ให้ไม้เจ้าหนึ่งเสียมันตุ้ยนะกวาดกวาดครอบเลย
เอาจะทำไมไม่ตุ้ยนะ
อืม
อืม
ยังคักมันตื่นพี่น้อง
มักพี่น้องเพิ่นมักพักมาเอง
แต่ไม่ ใช้ชื่อยังฝากเล่าสุดท้ายกับพี่น้องอ่ะ มาจากขนม
นั่นมันไม่เป็น
เอาไปตุ้ยหนี
อืมเฮ้ยมันไหน
กิน
ไม่ให้
ให้แก้วน่ะ
สบายดีเด้อน้องนิว
ไม่ปิด
พอลุงเห็นเป็นตู้อยู่บ่ลูกลูก
เหมือนยังไม่ได้เลย
มันนี่มาคมมาพ่อกับน้องนิวคือเก่า
หันมาอีกเถอะตุ้ย
ได้ อาบน้ำมาด้วยวิน
อืมแม่นความ น้องนิว พักมันยังมันยากเลย เอาไว้นี่ โอ้
หอยมันแดงคู่มันกับเป็นหอยคู่
อย่าเฮ็ดได้ตัวนี้บ่ไว้ตัวนี้ อาบน้ำเด้อไปเร็วเด้อ
อืมอืม อืม อืม
ให้โหระพาหน่อยเนาะก็เลยบ่หอมปานใด
อืม
แซ่บอยู่ว่าแม่ตุ้ย
แซ่บ
เพิ่นบ่มีข้าวปุ้นเด้มันเนาะ
อืม
บ่ปานใด
เดี๋ยวบอกนะ
อืม อืม
อืมชีตา
อืม
แซ่บนะ
เอาไปทางไหนไปไปพักนะ ไปข้างลูกกู กินบ่ อ่ะ ทูก่อนครับ ยี่คิ้วน้ำ เยี่ยมน้ำเพิ่ม เยี่ยม เยี่ยมพิษเดียวตัวนั้นเยี่ยม เยี่ยมเฮ็ดอะไรเยี่ยมนะ วินเนอร์ เยี่ยมนะลูกเยี่ยม
เยี่ยมสิ
อืมตบมือ ทุ
พอจะได้กินแล้วป่ะ
กินกล้วยแล้ววะ
อืม
อืมกินดีกว่า
มากินด้วย
ไม่อ่ะ
เอาตัวนี้อ่ะไม่เอาหายหายเลยงอกเลยอ่ะ อืมเยี่ยม
ฮะ อืมพอพอ
มากินหน่อย
กินเท่านั้น ยิกอันนั้นมันออกนะมันมีคนนำเดียว คาคอแล้ว
ปล่อยลมออกตลอดนี่
มันก็ดีแล้ววะ
หอยมีสองตัว
อุ้ย
อืม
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 เออแม่หาเพิ่นก็อยากปุ่นใส่พ่อเพิ่นอีก อืม เอาปุ่นบ่ลูก ปุ่นบ่ หืม
อืม อืม อืม
กิ๊กกิ๊กกิ๊ก ภายในอยู่นี่แนมไปใส่ก็เห็นเนาะ
อืม สูง อืม
อย่าสาธุ
อืม
โอ้เยี่ยม เพิ่นเฮ็ดนะกิ๊กกิ๊กกิ๊กแน่เพิ่นยกมือน่ะ
อืม
เพิ่นสิขอสามซ่าน้ำเพิ่น
ปิ๊ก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 
ปิ๊กปิ๊กบ่ลูก
เออ
งัวบ่ อืม
คนยังเนี่ย
อืม
คนยังเนี่ย
อืม
คนห้อย
อืมฮะ เอาลูกเอาโทรศัพท์ไม่พอบ้างอ่ะเอากล่องไม่พอบ้าง เบิ่งมาตื่น กินขับกินแหน่ฮะ
บ่อยบ่อยอยู่ดิ
อืม
ทำไมกินแล้วบ่ได้ปากเลย
งัวเข้ามาล่ะ มากินน้ำ
หางว่าช่วยเล่าได้นี่ไว้แมลง
อืม
หัวกับบ่เห็น
งัวเทิกเราผูกไว้
งัวเถิกไปหาเชิง
อืม
อันนี้โมเมนต์วะ
ขาเชือกบ่
อ๋ออ๋อ
โมเมนต์
รู้สึกไงนะ
อ่า
มาถึงหนึ่งนิ้ว
ได้แล้วของไทยแล้วบัด
อืม
มาถึงหนึ่งนิ้ว
อ๋อเรากินน้ำ
ยาวด้วย
พระอาจารย์พี่น้องก็ขออนุญาตกินข้าวกินน้ำกันบ้านนี้เนาะ
อืม
อ่า บ่ใกล้ลูกบ่ใกล้บ่ใกล้บ่ใกล้เอ้ยให้ทำความสะอาดก่อนลูก บ่เฮ็ดบ่เฮ็ดบ่ ถือคาดเอื้อยเด้อฮะ เอาพี่น้องเนาะตัดภาพปาดเนี่ย หลังจากกินข้าวกินน้ำที่เรียบร้อยพี่น้องเนาะมาอนามัย ช่วงแรงๆพี่น้องเนาะ ยามค่อยคำลงแรงบาดนี่ อ่าทำความสะอาดเดินบ้านเดินเฮือนก่อนพี่น้องเลย เนาะ อนามัยใบไม้ตอกหลายหลายพี่น้องเลย ทางนี้นี่มันก็ ซอยกันพี่น้องกันพี่น้อง ถุงยางมันปลิวมาแต่ไกลลูกเนาะ
โดย
ปลิวใส่คาน้ำจับเก็บถูดพี่น้องเลย มันสะอาดหูสะอาดตาไปนำแน่ ฮู้เนอบอก ผู้สำรวจงาน ฝ่ายสำรวจงานได้นี่พี่น้องเลย เออฝ่ายสำรวจงาน อืม ฮู้ เฮ้ยไก่ไฟเด้อลูกเด้อ อ่า กดว่ากวดกวดเออ กดตุ้มตุ้มสั้นแล้วพอก็จูดออกไปละ เห็ดกองหน่อยก็ได้ อืม ยังทางนี้พี่น้องยังหกอยู่ อ่าเอาอนามัยมาแต่พูนหนาเฮือนนาชานข้าวไป มันแปรเปลี่ยนไปนำแน่ พอได้ย่ำมันฮ้อนแล้วก็ เอามาพักเซาอยู่ห่มไม้ห่มตอกก็ได้
วินดึงออกวิดึงออกวิ
อืม <laughs> อ่า พอวิน โอ้
อินบอกว่าให้จูดแถวนี้เหรอ
โดจูบไปเลยตอนนี้มันป่า
นี่ ปลาหมากอันนี้
แมน
ปลาบักเทิน
ป่ามักเทิน จูบไปเลย
มันตัวมันเที่ยว
อืม
ออกไปจูดเออของ
โดยโดย ออกไป เฮ้ยไก่ไฟลูกเด้อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคาง แข้งขาบาดบ่ได้ส่งขายางบ่ใส่ยางพาหญ้าพี่น้องเลย
นี่แบบนี้แหละมันคายเนี่ย
อืม อืม
อย่าเทิน
<laughs> มักคักพี่น้องมักซอย กำลังซน
ระเบิดออกที่เชื่อหมอนี่
<laughs> ดีแล้วเนาะพายลมตดดี เนื้อเพิ่น อ่ะโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็บ่มีหยังอยู่ในขอบในข้อคือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ขอบคุณขอบคุณขอบคุณขอบใจหลายหลายขอให้พี่น้องที่ให้การติดตามรับชม เป็นกำลังใจกันตลอดมาเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ยามคอยคำลงแรงพี่น้องเอ้ย อืม ไปจ้าโอเคคลิปนี้ลาก่อนพบกันคลิปหน้า สบายดีพี่เนอะสบายดี ทุจ้าทุจ้า โอ้ผูกถูกขึ้นหัว <laughs> ถูกงามถูกงาม ถูกงามลูก ถูกงามให้แบบไหน
ถูกงามถูกงามถูกงาม
เฮ้ย ถูกงามถูกงาม ถูกงามแบบไหนหืม ถูกก่อนถูกก่อนถูกงาม อ่าแพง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  <laughs> ยิงคิ้วก่อนยิงคิ้วยิงคิ้วก่อน ยิงคิ้วยิงคิ้วยังไง ยิงคิ้วก่อน กิน ว้าย ยิงคิ้วก่อนยิงคิ้วก่อน ยิงคิ้วไปยิงคิ้วปลาดุกมึงแน่ หืม เห็นเลย ยิงคิ้วปลาดุกมึงแน่ ฟิน ยิงคิ้วเด้ยิงคิ้วได้ไหน ยิงคิ้วก่อน ยิงคิ้วยิงคิ้ว <laughs> ขึ้นนะพี่น้องเลย ไปจ้าโอเคพี่น้องเลยเสียเสียเสีย สบายดีวัดสุขุสุขคนนะพี่น้องเด้อบ๊ายบายน้องนิว
บ๊ายบาย
<laughs>